ขออนุญาตนะครับตำรวจแต่งมาแล้ว
แล้วครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับช่อง Sorohee นะครับวันนี้นะอยู่กับ
Marked a location.
ตำรวจแต่งสี่ท่านนะครับ
โอเค
ตอนเจ้าลาดตระเวนบีไงไปรับชมกันทุกคน อย่าลืมชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ พร้อมกันแล้วตำรวจแต่ง let's go
มีแต่คนที่เล่น
Marked a location.
เจอตำรวจแต่งยิงไปดิน้อง
เออลงมาสิน้อง
ใครวิ่งอยู่ข้างล่างวะ
รถมีลงไปข้างล่างตัว
เปิดไมค์ไว้ทั้งหมดดีกว่าใช้ได้ผมด่าเลยอ่ะ
เปิดไว้อยู่
ตำรวจ
ขายตกข้างล่างเฉย
ตำรวจในเครื่องแบบ
เฮ้ยรู้จักตำรวจแต่งเปล่าไอ้สัตว์เฮ้ยรู้จักตำรวจแต่งเปล่า
มาพี่ตำรวจแต่งมาพี่
ตำรวจแต่ง
หลบทางหน่อยครับตำรวจแต่งเดินหน่อย
ตำรวจแต่งทุกอย่าง
Watch out!
เฮ้ยข้างล่างมีข้างล่างมีว่ะ
ข้างในก็มี
นี่ตรงนี้
Enemies ahead!
อยู่ด้วยกัน มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน
ใครโดนวะ
มันต้องลงไปมันต้องลงไป
เฮ้ยอย่าเต้นแม่งดับง่าย
เฮ้ย ตัวลงมาใหม่ว่ะ
Help! Watch out!
ตำรวจแต่งอะน้อง
ตำรวจแต่ง
เก้าหนึ่งตำรวจแต่งว่า
อันนี้000นี่
นี่ มีงู
Thank you.
ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย
เนี่ยเลือดเพียบเลยข้างใน เนี่ยเลือดเดี๋ยวเลือด
เหลือ10 คนที่ผมเพิ่งได้ยิง2ที
ได้คิวเดียว
คิวไม่ได้เลยคิว ไม่ได้เลยคิว
จะมาครับตำรวจแต่ง
โยไปลุย
ไม่ไม่เปิดดิ
มี
Watch out!
มี เจอตำรวจแต่ง
ตำรวจแต่งแล้วตำรวจแต่งไปแล้ว
เรียนเป็นตีศูนย์แล้ว
ตำรวจแต่งเปิดแล้ว แต่ดึงอาวุธต้องแล้วสนแล้ว
คนยิงกันหน้าเต็มเลยไหม
ตำรวจแต่งไปแล้วครับ อยู่ไหนปู
ตำรวจแต่งมาแล้วขอตรวจด่านหน่อยครับท่อดำท่อดำ
อ้าวตำรวจแต่งโดน
พี่โดนดิว
ตีศูนย์โดนตีศูนย์โดน
แต่งนอน
ลวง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 ตัวนี้ลวง
สีสีช่วยหน่อยสี
คุยกับมัน
เดี๋ยวอยู่ไหน
ตำรวจตำรวจอยู่นี่อยู่นี่
ตำรวจแต่งอยู่นี่
ตำรวจอยู่นี่
เอา
นี่ตำรวจรถกับผม
อยู่ไหนวะตัวนึงอยู่ไหนวะ
อยู่ไหน
ตายแล้วนะเมื่อกี้ ตัวสุดท้ายล่วงเลยตายเลย
มา ชุบอยู่
Thank you.
ข้างหน้ามีอยู่ยังไม่หมดยังไม่หมด
ใช่ตำรวจแต่งมาแล้วจ้า
Nice.
ไปไหนครับตำรวจแต่งนะครับพี่มีบัตรหรือเปล่ามีบัตรไหมครับ
ไม่มีบัตร
ไม่มีบัตรเอาผู้หญิงเด็กกว่าผู้หญิง
คนไทย
กว่าผู้หญิงครับ
ผู้หญิงเหรอ
เป็นตำรวจแต่ง
จะตามมา
ไหน
มันดับเสียง ไปในโลก
ขอนะคิวเนี่ยผมขอนะ
ไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่
Enemies ahead!
ไหน
ตำรวจแต่งเอา
ตายยังไง
เอ้าผู้หญิงตายแล้วโอ้ย
ไม่รู้ใครฆ่า
ไม่ใช่ผู้หญิงมันดับ
อับเสียง
ดับเสียงเมื่อกี้ แต่มันเป็นแยบ
ไป
ไม่ใช่
ได้
ตำรวจแต่ง ไป
รอ
ไปใครจะไป
เดี๋ยวมาดิ
เสียปลาหมึก โคตรเท่ครับ
เฮ้ยปลาหมึกมาจากไหนเนี่ย
เอ้า
ไปเพื่อน
ไปตำรวจแต่งออกจาก
โอ้
น้ำแล้ว
ไปมิดดีกว่า
Watch out!
ตำรวจใสสะอาด
เอ็มเปิดไม้ทั้งหมดเลย
โอ้อยู่กันเต็มเลยเหรอ
บอดบอด
เอ็มเปิดไม้เลย ตำรวจตำรวจ ตรวจออกตรวจ
ที่ชุบ
ตำรวจแตง
Watch out!
อันนี้คน
มีคนยิง
วิ่งสลับซ้ายขวาเนี่ย
อุ้ย
Watch out!
นี่ดีดีอยู่นี่
ไหนไหนไหน
Marked a location.
ตำรวจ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 มาแล้วตำรวจ
เฮ้ยอย่าเพิ่งซ้ำนะรู้จักตำรวจแต่งเปล่ารู้จักตำรวจแต่งเปล่า
เบอร์สี่แล้ว
ตำรวจเอาเรื่องว่ะ
งานรีบงาน
เอาเรื่องไง
พวกตำรวจเอาเรื่องว่ะ
งานรีบงานรีบ
ไอ้เบอร์สี่
เออตำรวจ
ไป
ตำรวจไล่หมดอ่ะ
ลบไปลบลบเบอร์สี่ เอามาอย่าตำรวจแต่งนะน้อง
เอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้น้องไอ้น้องตำรวจแต่งนะน้อง
ไหนวะ
เจ็บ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 สองตัวเลยเจ็บจัดเจ็บจัดสวยจัดสวยจัด
ล่วงหนึ่ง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 
ยิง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 
หัวแตกค่ะรถเฮ้ยรู้จักตำรวจแต่งเปล่ารู้จักตำรวจแต่งเปล่า
ตำรวจเดือดว่ะ
ตำรวจแต่งตำรวจแต่ง
ตำรวจมันเดือดจังวะ
สงสัยจุดนี้แล้วมันหลังเลยวะ หามันไง
ตำรวจ
เร็ว
ตำรวจเดือดเลย
แต่งเทียบอ่ะ
เออลุยของ
ตำรวจเดือดเลย
ยาก่อน
เก็บกดมาโดนด่า
ออกหาลาดตระเวนดีกว่า
ไป ตำรวจแต่งมาแล้วจ้าลาดตระเวน
ลาดตระเวนเลย พี่
คน
Watch out!
ดูฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
เถื่อนครับ
Marked a location.
เผื่อพวกแก๊งเถื่อน
เถื่อนพวก
นี่ตัวนึง
จะฟอร์มช้างทั้งหลาย
จอดนะอย่าจอดนะนี่จอดนี่จอดนี่
Watch out!
ยิงเลยยิงเลยข้างล่างเนี่ย
อยู่ไหนวะดิว
Watch out!
ลอยลอยแล้วลอยแล้วยิงเลยยิงเลย
เจ็บปลากระเบน
ตำรวจแต่งน้องตำรวจแต่งนะน้อง
เป้า
ตำรวจแต่ง
ตำรวจแต่ง
ร่วงหมดไหม
ไปช่วยเพื่อน หมดหมด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไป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 ช่วยไปช่วยเพื่อน
ปลากระเบนมันบังเป้าอ่ะมองไม่เห็น
ตำรวจตำรวจแต่ง
โหดจัด
ไปหอยตำรวจไปตั้งด่านอยู่หอยตำรวจไปตั้งด่านอยู่หอยขึ้นดิว
คนมี
Watch out!
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
Thank you.
เอาบอท
ตาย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  ตำรวจไปหาตั้งด่านดีกว่า หมดยังเนี่ยไปไหมนี่ไปไปกันนะ
แต่งดันแตก
โก้ ตำรวจออกตรวจ
เดี๋ยว ขอเก็บกระสุนแป๊บนึง
ตำรวจ
หมด
ตำรวจ ไปดิวมีคนเหรอ มีวะ
ไหน
เร็วๆตำรวจ
ไม่มี
ไป
แต่งไป
Marked a location.
ไม่มีไม่มีไม่มี
ตำรวจแต่งมาแล้วจ้าลาดตระเวน
ไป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 
Took the highs with the lows.
มีมี ไป
โก้
ต้องไปหา ตรงเสาตรงเสา
Now I'm living my life and I'm doing just fine.
ไป
ไปตรงเสาชุบอ่ะว่ามี
Had a moment I didn't know Now I'm taking my time and I'm doing just fine.
มาแน่งานนี้
Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah.
ชื่อว่าตำรวจแต่ง
Forgive me for
กินไปก่อนก็ได้อะ
ลาดตระเวน
whenever I'm getting stressed out.
นะ เร็วๆเพื่อนประจำการแล้ว
Yeah,
กินไปก่อนก็ได้อะ
yeah.
Watch out!
Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them.
ชุบได้
'Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me.
ชื่อมันจะ เป็นอย่างนี้เลย ตำรวจแต่งลาด ตระเวน
'Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect.
ไม่เน้น ที่เน้น
I ain't perfect.
ตำรวจแต่งลาดตระเวนอีเวนต์ใหม่ครับ ยอดเลย
เสียง
ใส่เก็บตำรวจแล้ว
ตำรวจ
ไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Marked a location.
Now I'm living my life and I'm doing just fine.
มัน
Now I'm taking my time and I'm doing just fine.
ยิงเลยพี่
Behind these
ตำรวจแต่งเปล่าตำรวจแต่งเปล่า
อันนี้มาช่วยหน่อยแล้ว
เอาอยู่หน้าเหรอ
โดนหนึ่งแล้ว
ไปไปไป
โดนหนึ่งแล้ว เอามัน
Watch out!
เต็มเลยพี่โด
Watch out!
เล่นในมิดเล่นในมิด
จะตำรวจแต่งมันเนาะ
กระสุน AK ไม่มีอ่ะมันลงมันลง
มันก็ไปเอามัน
โอ้พี่โดพี่โดพี่โด
โอ้ย
นี่
ไอ้กูเป็นตำรวจแต่งนะพี่ยิงไม่ได้นะ
ตำรวจ
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
Help!
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าต่อมาเข้าต่อมาเข้าต่อมา
สุดท้ายตำรวจ
ล่วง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 
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
ล่วงล่วงล่วง
Help!
ใช่ไหมเนี่ย
Watch out!
ไหนวะ
Watch out!
สองอยู่ชั้นสอง
Marked a location.
อยู่บ้านชั้นสอง
แค่สองไหน
ชั้นสองบ้านเองอ่ะบ้านอยู่
เดี๋ยวเองกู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 ไหวกูไหวกูไหวเดี๋ยวกูโชว์เด็กหน่อย
อยู่ก็
Marked a location.
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูโชว์เด็กมาหน่อย ไปช่วยกูด้วยเลย แล้วทำไมมึงไม่มาแต่แรก ไหวพ่อมึงพูดตอนไหน
ตำรวจแต่ง
โอ้ยเฮียเอ้ย
โดนมันเยอะ
ตำรวจแต่งโดนแล้วพวกมึงโดนภาพพิ <laughs> ภาพพิกูกินแล้วกู
โดนวิสามันแทน
มันดูพิพากษาแน่มึงพวกมึง
อยู่ดี
ยิงตำรวจพวกมึงอ่ะ
Nice
ไงล่ะ
เออตำรวจเอื้อ
ตาย
ตำรวจตำรวจ
Awesome.
ไม่น่าจะทัน
ปั๊มไม่ทันแน่
ตำรวจเตรียมฮิวยาเลยตำรวจเตรียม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 
ไม่น่าทัน
โอ้ตำรวจแต่งกูไปซะงั้น
Awesome.
ดี
พรสวรรค์นั้นไม่ใช่สิ่งที่มีมาแต่กำเนิด แต่มันเกิดจากผลลัพธ์ของการที่ได้ฝึกฝนน่ะ